เบิ่งเอาครับ เป็นตาแซ่บหรือบ่เป็นตาแซ่บพี่น้อง คนก็หลายคือเก่านะครับพี่น้องครับ มื้อนี้ไก่ย่างเจ้าอร่อยศรีสะเกษครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการย่างไก่ย่างเจ้าอร่อยเมืองศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับ นี่เบื้องหลังเพิ่นนะครับ เบื้องหน้านี่คนก็หลายคือเก่าพุ้น เบื้องหน้าอยู่ทางพุ้นนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นเบื้องหลังนะครับพี่น้องครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงครับไก่ย่างเจ้านี้นะครับ อ่ะ ผมก็เอาไปแล้วครับนี่ สามไม้นะครับพี่น้องครับ ปีก ชอบกินปีกหน่อยๆ สามไม้เพิ่นย่าง สังเกตของการย่างไก่ของเจ้านี้นะครับ ไก่ทุกไม้นะครับ จะต้องสุกแล้วก็เกรียมแบบเต็มที่นะครับ ถึงเอาไปขายนะครับคุณผู้ชม ไม่ใช่แบบว่าย่างแบบไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่นะครับ ต้องสุกแล้วก็เหลืองอร่ามเลยนะครับ ถึงจะขายได้นะครับ เจ้านี้นี่แหละผมชอบตรงนี้นะครับ เพราะไก่ย่างเนี่ย ถ้าสุกไม่ค่อยเต็มที่นี่ผมจะไม่ค่อยชอบนะครับ ผมชอบแบบสุกๆ แบบเอาให้เต็มที่เลยนะครับ แบบเหลืองๆ กรอบๆ เลยนะครับ นี่แหละครับ ไก่ย่างที่ผมชอบก็จะแบบนี้ สุกประมาณนี้นะครับ แบบจะต้องสุกๆ เกรียมๆ แบบนี้นะครับ ถึงจะอร่อยนะครับ เจ้านี้นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นี่ดูแบบสุกเต็มที่แบบนี้นี่ผมชอบร้านนี้ เพราะว่านี่เขาย่างแบบสุกให้เต็มที่เลยนะครับ นี่ตอนนี้นี่ยังไม่ได้เสร็จนะครับนี่ แต่ว่าก็เริ่มเหลืองๆ แล้วครับนี่ ต้องบอกว่าร้านนี้เป็นไก่ย่างที่ขายดีที่สุดในศรีสะเกษเลยนะครับ แล้วก็เป็นไก่ย่างที่อร่อยที่สุดในศรีสะเกษนะครับ สำหรับความคิดของผมนะครับ นี่ครับ แต่ก็ไม่แน่นะครับ ชอบใครชอบมันนะครับ แต่ผมเนี่ยผมชอบร้านนี้ที่สุดนะครับ สำหรับไก่ย่างนะครับ ไปแล้วครับ อ่ะ ให้คุณผู้ชมดูเบื้องหลังนะครับ ของการย่างไก่ย่างเจ้าอร่อยเมืองศรีสะเกษนะครับ พิกัดนี่อยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ตรงท็อปช็อปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นทางข้ามทางรถไฟนะครับ รางรถไฟข้ามตรงนี้ ทางนู้นเป็นตลาดเทศบาลเมืองศรีสะเกษนะครับ คุณผู้ชม ก็เรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ ท่านใดชอบก็มาชิมดูได้นะครับ สำหรับผมแล้ว ร้านนี้อร่อยเด็ดที่สุดในเมืองศรีสะเกษครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ